สวัสดีค่ะ แฟนกับแฟนเพลงคุณนกค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้ว รายการปลาหมอตายเพราะปากความยากเกิดขึ้นจากปากเจ้าของ ซีซั่นที่สอง อี พี ที่ห้าค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เรามีเป้าหมายนะคะ เป็น อี พี สุดท้ายของซีซั่นที่สอง เพราะเราเดินทางมาจนถึงความสำเร็จและความสุขของทีมงานแล้วค่ะ ความสำเร็จของเราใน อี พี ที่สองนี้ก็คือการขุดบ่อปลาคาร์ฟและปูด้วยผ้ายางพลาสติก ให้กับหัวหน้าที่พักอยู่บ้านพักข้าราชการหลังที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย เพื่อปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ให้สวยงามสะอาดเรียบร้อยนะคะ อ่า เราลงทุนลงแรงกันวันนี้เป็นวันที่ห้าค่ะ สำหรับปลาคาร์ฟบ่อนี้นะคะ เราใช้เวลาขุดดินประมาณสามชั่วโมง ปูผ้ายางเติมน้ำใส่อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในวันแรกเลยนะคะ แล้วเราก็ได้ปลามาลงบ่อนะคะ ปลาเก้าตัวจากการซื้อมาที่ร้านวังปลาตู้ จังหวัดยโสธรนะคะ วังปลาตู้จังหวัดยโสธรเป็นร้านประจำที่ครูนกเอี้ยงเลือกใช้อีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นปลาลูกนอกนะคะ ที่มีคุณภาพ ราคาจับต้องได้หลักร้อยหลักพันนะคะ อ่า เอามาแล้วค่ะ นั่นคือปลาตัวโตที่ได้มาจากบ่อบ้านครูนก ซึ่งมีอายุประมาณสี่ปีจะเข้าห้าปี ซึ่งเป็นลูกๆของปลาที่ได้มาจากร้านวังปลาตู้จังหวัดยโสธรนั่นแหละค่ะ เอามาเติมเต็มแล้วก็แบ่งปันกัน ดูสิคะเจ้าของบ้าน นี่คือเวลาเที่ยงค่ะ สำนักงานอยู่ไม่ไกลห่างกันแค่ห้าร้อยเมตร ฟ้าวยางลงมาเมืองป่าเจ้าของกับพี่น้องค่ะ ในความคิดของข่อยเนี่ยคันเป็นโจมโตทำงานมาได้เนี่ยก็จะว่าเฝ้าบ่อปลาแล้ว นี่แหละค่ะความสุขของเจ้าของบ้านค่ะ สัตว์เลี้ยงใดๆไม่ว่าจะเป็นหมาปลากระต่ายนกนะคะ ถ้าเราดูแล้วมันสวยมันงามมันแข็งแรง มันคุ้นเราเราก็มีความสุขแสดงว่าวันบรรลุวัตถุประสงค์ของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เขตเวิ้งโค้งอำเภอมหาชนะชัย ใครอยากทำบ่อปลาด้วยบ่อพลาสติกนะคะ ครูนกเอี้ยงแล้วก็ทีมงานยินดีรับใช้นะคะ ต้นทุนต่ำนี่ต้นทุนผ้ายางพลาสติกแค่สองร้อยกว่าบาทนะคะ ปลาตัวละร้อยยี่สิบต่อให้แล้วเรียบร้อย เครื่องปั๊มออกซิเจนน้ำทำเป็นน้ำวนสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ค่าแรงแล้วแต่จะอนุเคราะห์นะคะ แต่ก็อย่าให้มันต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำเด้อพี่น้อง โทรหาคุณนกเด้อ จุ๊บจุ๊บ